แม่ยงสวัสดีครับ วันนี้นี่ผมเจอกบมีพิษนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูด้วยกันนะครับ
ไอ้น้องจกก่อน เนาะ อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงไหนครับ ตรงไหน เขาเรียกว่ากบอะไรนะ
กบลูกศรพิษครับ
กบลูกศรพิษตรงไหน
ลูกศรมัน นี่เลยนะครับ
อันนี้
คือกบลูกศรพิษ
กบลูกศรพิษ
แต่ว่าห้ามไปใช้มือแหย่นะครับ ถ้าไม่อยากตายนะครับ
ถ้าไม่อยากตายห้ามใช้มือแหย่
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะพิษของเขานี่คือมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ที่ปัด
ที่ปากเหรอ
ใช่ครับ มันคือกบลูกศรพิษตัวสีขาวครับ
อืม กบลูกศรพิษตัวสีขาว
ใช่ครับ
อ่า
ก็แค่พิษหยดเดียวนี่สามารถฆ่าคนเป็นร้อยได้เลยครับ
โอ้พิษหยดเดียวนี่สามารถฆ่าคนเป็นร้อยเลย
ครับ
อ่า อันนี้
ตัว ถ้าตัวสีเหลืองนี่มันโหดกว่านี้อีก
โอ้ตัวสีเหลืองนี่มันหกกว่านี้อีก
ใช่ครับ มันดุกว่านี้อีกนะครับถ้าตัวสีเหลือง
อ๋อ อ๋อ แต่อันนี้เป็นตัวสีขาวเนาะ
ใช่ครับ
เออ เอฟ ซี อันนี้ถ้าเราดูดีๆมันเป็นกบนะคะกบจริงๆเลย แต่ถ้าเราดูไม่ดีเนี่ย อ่าเราจะเห็นแบบเป็นก้อนเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ถ้าดูไม่ดีก็ เราก็เดินผ่านไปเลยเราคิดว่าเออเป็น อะไรก็ไม่รู้เนาะแต่ถ้าดูดีๆเป็นกบเนาะ
ใช่ครับ
กบอะไรนะ
กบลูกศรพิษ
กบลูกศรพิษ
ใช่ครับ
อ่า
เพราะมันอยู่นิ่งๆถึงจะถ่ายได้ครับถ้ามันอยู่ไม่นิ่งๆมันจะ
กระโดดไปเลย
มันกระโดดแล้วก็จะฉีดพิษให้คนอื่นครับ
อ๋ออย่างนั้นนี่คือเราไม่ต้องมาใกล้ๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
มันนี่ดุมากเลยนะครับ
ดุมากเลย
ส่วนใหญ่นี่ตัวที่โหดๆนี่ก็คือตัวสีเหลืองนะครับ
ตัวอ๋อตัวสีเหลืองนี่มันจะมีพิษเยอะกว่าตัวนี้อีก
ใช่ครับ แล้วก็พิษร้ายแรงมากที่สุดเลยครับ
อ๋อ อ๋ออย่างนั้นนี่คือ
ตัวที่
เวลาเราดูคือต้องดูไกลๆเนาะ
นะครับ
อ๋อต้องดูไกลๆแล้วก็อย่า
เอามือไปแหย่ห้ามทำตาม
เออ ห้ามเอามือไปแหย่หรือเอามือไปจับเนาะนี่
ใช่ครับเตือนแล้วนะครับว่าห้ามห้ามจับแล้วก็ห้ามแหย่
อ๋อ อ่า ห้ามจับแล้วก็ห้ามแหย่
ใช่ครับ
อ่ามีชนิดสีขาวแล้วก็ชนิดสี
น้ำเงินแล้วก็สีเออเหลืองแล้วก็
เหลือง
สี มีก็แค่ประมาณก็แค่สีแค่นี้เองแหละครับ
อ๋อมีสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีเหลือง
ใช่ครับ
แต่วันนี้ผมมาเดินเล่นในป่าก็เลยเจอชนิดสี
ขาว
สีขาวเนาะอันนี้นะคะชนิดสีขาวเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้
ถ้าจับมันนี่ตายเลยครับ
อ๋อไม่ต้องจับเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค มาอันนี้ผมอยากฝากอะไรให้ เอฟ ซี ครับ
ผมเตือนทุกคนแล้วนะครับว่าห้ามจับ มันเป็นกบลูกศรพิษที่เออมีพิษร้ายแรงมากที่สุดในโลกเลยครับ
อ๋อห้ามจับเนาะ อ่า
แค่นี้นี่มันก็สามารถฆ่าตะขาบตายได้เลยนะครับ
อันนี้ โอ้แสดงว่าตัวนี้ฆ่าตะขาบได้ด้วย
ฆ่าได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อโอเค
ถ้าตะขาบมาสู้ครับ
โอ้ถ้าตะขาบสู้ก็คือเขาก็จะฆ่ากบไอ้ฆ่า
ปล่อย
ตะขาบได้เลย
นะครับ
นะคะ
นะครับ มาเมื่อกี้นี่ผมพาทุกคนไปดูกบลูกศรพิษแล้วนะครับ ห้ามทำตามเลียนแบบเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะได้เจ็บตัวแล้วก็อาจถึงฆ่าตายได้เลยนะครับ เพราะตรงที่พวกเราถ่ายได้นี่เพราะมันนอนหลับอยู่นะครับ ถ้ามันไม่นอนหลับนี่ มันจะปล่อยพิษเลย ห้ามทำตามเลียนแบบเลยนะครับ
คือห้ามไปจับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าห้ามไปจับ
มันนอนเองนะครับตรงที่ถ่ายได้
อ๋ออันนี้คือนอนหลับอยู่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็มันพ่นพิษได้ไกลไหมครับ
ไกลอยู่ครับ
ไกลอยู่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ มาก็ คลิปนี้ก็ขอตัว ลาเพียงแค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าพวกเราไปเดินป่าแล้วก็น้องชัยพรนะคะมีความรู้ เกี่ยวกับเรื่อง
กบ
กบหรือว่าแมลงอะไรนะคะเดี๋ยวน้องก็จะมาให้ความรู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ามา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ